เช้าตรู่กับทะเลสวยๆ ฝั่งอันดามัน หาดในยาง หรืออุทยานแห่งชาติสิรินาถ ทิวสนที่ร่มรื่น ชายหาดขาวสะอาด สัมผัสวิถีชุมชนกับการทำประมงพื้นบ้าน ปลาสดๆ มีขายทุกวันที่ตลาดชิงปลา สดจริง ไม่ได้โม้ นั่งดูวิวหลักล้านกับอาหารเช้าแบบภูเก็ต หรือจะเดินชิวๆไปหัวแหลมอ่าวปอ ถ่ายรูปคู่กับเกาะปลิงสวยๆ เรียนรู้ศูนย์อนุรักษ์เต่ามะเฟือง ต่อด้วยเกษตรผสมผสานทั้งทุเรียน เงาะ ส้มโอทับทิมสยาม ตามศาสตร์พระราชา อร่อย ได้ความรู้คู่คุณธรรม ที่นี่ ชุมชนคุณธรรม วัดมงคลวราราม ภูเก็ต